สรุปกันแบบชัดๆ 7 ข้อที่เกษตรกรจำเป็นต้องรู้ล่าสุด เช็คการโอนเงินงวดแรก และงวดที่ 2สำหรับการตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกร ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและช่อง HR Channel ก็ยังคงอัปเดตข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับโครงการเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน เช่นเดียวกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน ถึงแม้ว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันได้ปิดตัวลงแล้วก็ตามนะครับ แต่โครงการเยียวยาเกษตรกรยังคงเดินหน้าต่อไป ซึ่งคลิปนี้นะครับ เกษตรกรต้องรู้ 7 ข้อที่สำคัญสำหรับการโอนเงินให้กับเกษตรกรรอบแรก และรอบที่ 2 รายละเอียดจะเป็นอย่างไร มีคำตอบในคลิป มารับชมคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านจะเข้ารับชม รับฟังคลิปนะครับ อย่างไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งติดตามกด Subscribe ที่มีรูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel ก่อนใคร และที่สำคัญนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามทางช่อง HR Channel ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุงในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไป ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดในคลิปกันได้เลยครับ วันที่ 5 มิถุนายน 2563 ติดตามความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร รายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมเป็นเงิน 15,000 บาท ซึ่งแม่ทัพใหญ่ นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อัปเดตข้อมูลสรุปได้ 7 ข้อ ที่เกษตรกรควรต้องรู้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงิน ซึ่งรายละเอียด 7 ข้อมีดังนี้ เกษตรกรกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 ที่ยังไม่ได้รับเงินงวดแรก ทางธนาคารธกส.กำลังเร่งทยอยโอนอย่างต่อเนื่อง คาดว่าไม่เกินภายในวันที่ 10 มิถุนายนนี้จะได้รับเงินแน่นอน งวดที่ 2 จะเริ่มโอนให้เกษตรกรกลุ่ม 1 และ 2 ภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ส่วนกลุ่ม 3 จะได้ครั้งเดียว รวมกันเป็นเงิน 15,000 บาทเลย ภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 นี้ ข้อที่ 3 วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน เป็นวันสุดท้ายของเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนโครงการช่วยเหลือเยียวยา แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา สามารถดำเนินการยื่นอุทธรณ์ ส่วนเกษตรกรชุดสุดท้ายสามารถยื่นอุทธรณ์ได้จนถึงภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นี้ สำหรับยอดโอนล่าสุดเกษตรกรได้ 7,103,721 ราย เป็นเงิน 35,518.60 ล้านบาท สำหรับจำนวนเกษตรกรซึ่งบัญชีธนาคารมีปัญหาหรือไม่ได้แจ้งหมายเลขบัญชีมาในสัปดาห์ที่แล้วมีจำนวน 356,080 รายจากการที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาและหน่วยงานสังกัดทางกระทรวงเกษตรส่วนภูมิภาคทั่วประเทศเร่งหาเกษตรกรถึงบ้านทำให้ได้มีบัญชีธนาคารมาแล้วคงเหลืออยู่ระหว่างการติดตามจำนวน 62,714 รายด้วยกันนะครับ ข้อที่ 5 หมายเลขบัญชีของธนาคารธกส.ได้เพิ่มมาเป็นจำนวน 293,363 ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบัญชีต่างธนาคารซึ่งทางธนาคารธกส.จะส่งรายชื่อหมายเลขบัญชีให้ธนาคารทางต้นสังกัดได้ตรวจสอบความถูกต้องคาดว่าจะแจ้งกลับมายังธนาคารธกส.จากนั้นจะโอนเงินให้วันที่ 8 มิถุนายนนี้ ข้อที่ 6 หน่วยงานทางกระทรวงเกษตร 8 หน่วยงานรับเรื่องอุทธรณ์เยียวยารวมทั้งสิ้น 48,621 ราย จำนวน 49,054 เรื่องแก้ไขปัญหาแล้ว 6,823 เรื่อง และอยู่ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงานต้นสังกัด 40,598 เรื่องและเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์ 1,633 เรื่อง และข้อที่ 7 นะครับข้อสุดท้ายการตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกรกระทรวงการคลังเพิ่มแอปเกษตรกรดิจิตอลตรวจสอบสถานะเกษตรกรและอุทธรณ์ทีเดียวจบครบง่ายเพียงคลิกเดียว ทั้งนี้นะครับการแจ้งการอุทธรณ์หากเรื่องใดหน่วยงานในส่วนภูมิภาคพิจารณาและสรุปผลได้จะดำเนินการทันที แต่หากนอกเหนืออำนาจต้องเร่งส่งมายังคณะกรรมการระดับกระทรวงโดยปลัดกระทรวงเกษตรจะประชุมคณะกรรมการครั้งแรกวันที่ 8 มิถุนายนนี้เท่านั้นอย่างไรนะครับขอให้เกษตรกรทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ารับชมรับฟังคลิปนี้กันนะครับและหากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครๆและยินดีรับข้อเสนอแนะข้อติชมข้อแนะนำสำหรับข้อเสนอแนะติชมแนะนำจะนำไปพัฒนาจัดทำคลิปในครั้งต่อไปต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิปและติดตามกันมาตลอดและกดไลค์กดแชร์ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ